สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐีเงินล้าน สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้มีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ เทคนิคที่เข้าถึงความรู้สึกที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าท่านใดว่างๆก็เข้ามาได้ ดูย้อนหลังก็ได้นะคะ ถ้าเข้ามาแล้วก็สวัสดีทักทาย แล้วก็ส่งพลังงานดีๆกันเข้ามานะคะ สวัสดีทุกคนเลย ขอให้มีความสุขมีแต่ความโชคดี การที่เราจะเข้าถึงความรู้สึกที่ดีขึ้นนั้น เราจะต้องสร้างความเชื่อในตัวของเราให้เกิดผลและรู้สึกที่เข้าถึงความรู้สึกที่รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีขึ้น เพราะเราจะต้องเชื่อในสิ่งที่เรากำลังทำเป้าหมายของเราอยู่ เพราะว่าตัวเราจะเข้าใจแล้วก็มีการเรียนรู้พัฒนาตัวเองค่ะ ว่าในเป้าหมายของเราเนี่ยเราจะมีวิธีการทำงานอย่างไง ใช้หลักการอะไรบ้าง เชื่อมโยงตัวไหนบ้างนะคะ ซึ่งในในระยะเวลาในแต่ละวัน ในแต่ละนาที ในแต่ละชั่วโมงนะคะ ทุกๆวันเนี่ย ในแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย เราจะอยู่กับตัวของเรานะคะ อยู่กับตัวเราเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็อยู่กับตัวเรามากที่สุด ดังนั้นคนที่จะอยู่รอบข้างเราหรือจะเป็นคนอื่นเนี่ย เขาจะเห็นเราแค่ในมุมมองในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ เขาจะไม่ได้รู้สึกถึงความรู้สึกนึกคิดของเราทุกช่วงขณะ เข้าใจตรงนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนว่าในเวลาแต่ละชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราเป็นคนที่อยู่คนละห้องนะคะ อยู่คนละห้อง คนนี้ทำงานแบบนี้นะคะ สถานการณ์งานเป็นแบบนี้ คนนี้ทำแบบนี้ แบบนี้ในแต่ละวัน เขาก็จะมีงานของเขาที่ทำกันนะคะ ว่าเขาพัฒนาตัวเองยังไง เขาต้องเจออ่าสิ่งใดที่เขาจะต้องอ่าใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ เหมือนกับว่าบางทีเนี่ยเราจะตัดสินใครเนี่ย เราจะตัดสินใคร เราจะพูดถึงใคร หรือเราจะแสดงแง่คิดอะไรก็แล้วแต่ยกตัวอย่างนะ เหมือน เหมือนอีกคนหนึ่งเนี่ยยืนอยู่กลางแดด ซึ่งเขาต้องทำงานนะคะ เขาก็อยากให้มีแดดอ่อนๆ พอดีพอดี หรืออากาศเย็นสบาย เพราะว่าการทำงานของเขาที่อยู่กลางแจ้งเนี่ย ก็จะได้ไม่ ไม่ต้องเหนื่อยหรือร้อนมาก ใช่ไหมคะ แต่ในอีกขณะอีกคนนึงนะคะ พอเจอแดด อ่ะ คน คนแรกเนี่ย ก็คือพอ พอเจอแดดแรงๆ เขาก็บอกว่ามันร้อน เพราะว่างานของเขามันอยู่กลางแจ้ง เขาอยากได้อากาศเย็นๆ มันร้อนจังเลย แดดวันนี้แดดแรงนะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะ เขาอยู่ที่บ้านนะคะ เขาอยู่ที่บ้าน เขามีอาหารที่เขาจะต้องเอามาตาก เอามาตาก เขาก็บอกว่าวันนี้ดีจังเลย แดดแรงดีนะคะ แสงแดด แสงแดดจ้าดี ตากอาหารก็คงจะแห้ง แห้งไว แล้วก็ตาก ตากแบบเป็นอาหารที่ อาหารที่ถนอมอาหาร เขาถนอมโดยการตากแห้งใช่ไหมคะ ก็จะแห้งไว เขาบอก เขาก็จะบอกว่าดีจังเลย วันนี้อ่า แดดนะคะ มีแดด มีแสงแดด เหมาะเลยนะคะ และอีกคนนึงก็กำลังอยากจะซักผ้าใช่ไหมคะ ต้องการที่จะตากแดด เอาผ้ามาตากแดด ให้แห้งไวๆนะคะ เขาก็บอกว่าวันนี้ดีจังเลย มีแสงแดด ซักผ้าตากผ้า ได้เวลาอันดีเลยนะคะ นี่คือสามคนนี้นะคะ สามคนนี้เราจะรู้เลยว่าความรู้สึกแตกต่างกันนะคะ คนที่ทำงานกลางแจ้ง ก็บอกอาจจะรู้สึกว่าไม่ดีเลยอะ วันนี้แดดร้อน ใช่ไหมคะ แต่อีกสองคนบอกว่าดี เพราะว่าเป้าหมายของเขากำลังจะทำอยู่ ดังนั้นการที่เราจะเข้าถึงความรู้สึกที่ดีขึ้น ตัวเราเองจะต้องจูนตัวเอง ให้เข้าถึงความรู้สึกของตัวเองนะคะ ให้เข้าถึงความรู้สึกของตัวเอง ถ้าเราเห็น ถ้าเราเห็นใน ในเป้าหมายของคนอื่น เรามองเห็น เรารู้แล้วว่าอากาศมันร้อนนะ ถ้าสำหรับเขาทำงานแบบนั้น ถ้าเรามองอย่างเข้าถึงความรู้สึกที่เข้าใจ เราก็จะมองไปในลักษณะที่เอื้ออาทรกัน เข้าใจกันนะคะ แต่ถ้าเรามองในมุมมองที่มองในลักษณะที่ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้แคร์ความรู้สึกอะไร มันก็จะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะคะ แล้วดังนั้นความเชื่อของเรา เราเชื่อในเป้าหมายที่เราจะทำ ถ้าเราเชื่อว่าเป้าหมายที่เรากำลังทำอยู่นั้น เราเห็นทุกสถานการณ์เลย ที่กำลังเติบโตแล้วกำลังจะสำเร็จ เรามองเห็นแล้ว เรามองเห็นเส้นทางแห่งแสงสว่างแล้ว ว่าเป้าหมายที่เรากำลังตั้งใจทำ กำลังสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ แต่พอมีจังหวะเจอเบรก เจอเบรก เจอแรงต้าน ตอนนั้นล่ะค่ะ แรงต้านหรือเบรกแรงๆ คุณจะต้องเกิดความเชื่อมั่นในตัวของคุณเองว่าคุณจะเชื่อหรือคุณจะถอย เพราะคุณเชื่อไปแล้วว่าสิ่งที่คุณกำลังทำกำลังจะสำเร็จ แต่คุณเจอแรงต้านหรือเบรกแรงๆ คุณต้องพิจารณานะ ไตร่ตรองดูนะว่าเป้าหมายที่คุณกำลังทำอยู่อะ คุณเห็นคุณรู้ทุกสถานการณ์ที่คุณกำลังทำอยู่ คุณรู้และคุณเข้าใจทุกอย่างเลย แต่เมื่อมันมีแรงต้านหรือมีเบรกแรงๆมาเข้า เข้าถึงคุณ แล้วทำให้คุณอึ้งไปชั่วขณะ ตอนนั้นล่ะค่ะ การพิจารณาไตร่ตรองและก็เข้าถึงความรู้สึกของตัวเอง จะต้องดึงความเชื่อ เชื่อ ที่สุดลึกๆของตัวเองที่ตัวเองเห็นแล้วรู้สึกแล้ว แล้วก็กำลังจะถึงเส้นชัยอยู่แล้ว ตอนนั้นล่ะค่ะ คุณจะต้อง เอ่อ ไม่ไปเจอแรง ไม่ไปปะทะกับแรงเบรก ไม่ไปปะทะกับแรงต้านใดๆทั้งนั้น คุณมีหน้าที่เดินต่อ คุณมีหน้าที่เดินต่อไปด้วยหัวใจของคุณ หัวใจของคุณที่มีความเชื่อว่ามันเป็นไปได้ มันเกิดขึ้นได้ และฉันเข้าถึงความรู้สึกที่ดีขึ้น ทุกๆวัน ทุกๆวัน นะคะ ถ้าเรามีเป้าหมายอะไรที่มันเป็นความฝันของเรา อย่าให้ใครมาดับความฝันของเรา ด้วยการ พูดแรงๆ เบรกเราแรงๆ หรือจะเป็นแรงต้านใดๆก็ตาม ที่ทำให้เรารู้สึกอึ้งไปชั่วขณะ ตอนนั้นล่ะค่ะ สำคัญมากว่าเราจะต้องพิจารณาตัวเอง ให้ดีที่สุด ว่าคุณจะเชื่อตัวเอง เชื่อความรู้สึกที่ดีขึ้นของตนเองในทุกๆวัน หรือเชื่อความรู้สึกของเบรก และแรงต้าน คนที่จะมาดับฝันของเรา นะคะ เบรกและแรงต้านนั้นอาจจะบอกว่า อย่าทำเลย มันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่เตือนน่ะด้วยความหวังดี ไม่มีใครทำได้หรอก แม้แต่ตัวเธอเองก็ทำไม่ได้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลใดๆก็แล้วแต่ที่เขากำลังสั่งจิตคุณ หรือเป็นแรงต้านและเบรก ที่ทำให้คุณอึ้งไปชั่วขณะ หรือเกิดอาการช็อก ในความรู้สึกที่ คนที่ คนที่อยู่ใกล้ตัวเรา หรือคนที่เขาไม่ได้เข้าใจเป้าหมายเราอะ เขาพูดแบบนี้ คุณต้องดูนะ ว่าคุณจะให้เขาสั่งจิตคุณ ให้คุณถอย หรือคุณจะสั่งจิตตัวเอง ให้คุณก้าวต่อเดินต่อ ตอนนี้แหละค่ะ จะบอกเราได้ว่าเราจะสำเร็จ หรือ เราจะไม่สำเร็จ นะคะ เหตุการณ์ทุกประสบการณ์เนี่ย ครูเรียนรู้ด้วยการพัฒนาจิตของตนเอง แล้วก็เชื่อมโยงจากการฝึกพลังจิต เชื่อมโยงจากการ self talk เมื่อเจอแรงต้านแรงๆ ครูจะใช้พลังงานในตัวของตัวเอง ที่สะสมความรู้สึกที่เข้าถึงความสำเร็จทุกๆวัน ด้วยรอยยิ้มและความสุข ออกมา แล้วจะบอกตัวเองเสมอว่า ฉันทำได้ ฉันทำสำเร็จ ฉันยอดเยี่ยม ฉันเชื่อและมั่นใจว่า สิ่งที่ฉันทำ สำเร็จ ได้อย่างง่ายดาย ฉันมีความสุขกับการได้ทำเป้าหมายของฉัน ฉันมีคุณค่าในตัวเอง และสามารถสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นบนโลกใบนี้ได้อย่างง่ายดาย รอยยิ้มของฉัน มอบความสุขให้กับทุกๆคนบนโลกใบนี้ ใครๆก็รักและเมตตาฉัน ฉันมีความสุข ฉันยิ้มได้ ฉันหัวเราะได้ คำพูดสั่งจิตตรงนี้ที่เรากำลังเข้าถึงความรู้สึกที่ดีขึ้น จะทำให้เรารู้สึกเรียนรู้เข้าใจให้อภัยปล่อยวาง ให้เราระนะระงับความรู้สึกโกรธ ความรู้สึกแค้น ความรู้สึกไม่พอใจ ความรู้สึกใดๆก็ตามที่ทำให้เราเป็นทุกข์ นั่นล่ะค่ะ เราจะต้องสั่งจิตตัวเอง เพื่อสลัดความทุกข์ออกให้เร็วที่สุด แล้วเข้าถึงความรู้สึกที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ ที่อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ทำเป้าหมายของตัวเองต่อด้วยความเชื่อในจิตลึกๆของคุณว่าเป้าหมายของคุณเป็นไปได้และเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณจินตนาการและนึกภาพถึงความสุขทุกๆวันแล้ว เห็นภาพแล้วรู้สึกแล้ว เข้าถึงความรู้สึกที่ดีขึ้นแล้ว ทุกเสี้ยววินาทีของคุณ ทุกวิธีการของคุณ ในแต่ละวันคุณเห็นความรู้สึกที่ดีขึ้นแล้ว เข้าถึงความรู้สึกที่ดีขึ้นแล้ว คุณอย่าให้เบรกหรือแรงต้านใดๆ มาดับความฝันของคุณนะคะ แล้ววันหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่าคุณเก่งและยอดเยี่ยม คุณมีพลัง ไม่มีใครสามารถดับความฝันของคุณได้เลย นอกจากตัวคุณเองอ่าขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ วันนี้ครูจะมีสอนออนไลน์ส่วนตัวนะคะ สองชั่วโมง ช่วงสามทุ่มถึงห้าทุ่มนะคะ ก็เลยช่วงเตรียมก็เลยมาแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับมหาเศรษฐีทุกท่าน ขอให้มีความสุขมีความโชคดี ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ขอบารมีครูบาอาจารย์คุ้มครองปกปักรักษาให้คุณโชคดีตลอดเวลา โชคดีทุกเรื่องในสิ่งที่คุณปรารถนา ทั้งด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย